สวัสดีค่ะทุกคน มา มาตัดขาเห็ดนำกันค่ะ เป็นขาเห็ดไก่ทอดนะคะ อืม กลับมาจากเที่ยวแล้วค่ะ เหนื่อยมากกับการเดินทางค่ะกลับ ต่อเครื่องตั้งสามต่อเนี่ย กว่าจะถึงบ้านก็สามทุ่มครึ่งค่ะ สามทุ่มครึ่งเสร็จ เขานอนทุกคนนอนเช้ามาไปเฮ็ดงานค่ะ ไปเฮ็ดงานพอเอะ โอ้ยสวยด้วยนี่นะบ่มีนอนนะ มันหนาวแล้วมั้ง เอะ พักเที่ยง พี่ไม้พักเที่ยงอะมาหาฝนกลับบ้านเนาะ เขาฝนเฮ็ดงานไอ้ เลิกเที่ยง กว่า เที่ยงครึ่ง พอดี ไอ้ในครัวใหญ่เขาก็มีงานอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่าผมบ่ได้ไปซอยเขาเจ้าค่ะ โอ้โหมึงดอกเห็ดคูบาทอุบายพี่น้อง ดอกเห็ด งานน่ะมีค่ะ งานช่วงนี้งานมากลับมาถึงงานก็เยอะเลย แต่บ่เอาค่ะบ่ไปเฮ็ดค่ะ <laughs> บ่บอกพี่ใหม่พร้อมเด้ว่าไอ้ไอ้ในนั่น ในครัวใหญ่เนาะเหมือนโรงงานเลยแหละทุกคนครัวใหญ่อะ อืมเขาต้องการคนหั้นนะ ผมก็บ่บอก เพราะไม่ต้องการเงิน ช่วงนี้ไม่ต้องการเงินอยากเก็บเห็ด อืม เก็บความสุขที่เงินซื้อไม่ได้ดู นี่สวยงามมาก พาให้เบิง เนี่ย คือเห็ดปวกนั่นแหละทุกคนคือเห็ดปวก คือเห็ดนางรมบ้านเฮา เห็ดปวก เห็ดนางรม เห็ดชิเมจิ เดี๋ยวต้องเว้าหลายๆเนาะ เปิดคลิปมาต้องบอกเลย <laughs> เพราะว่า คือว่าล่ะ คนเก่าเพิ่นก็สิฮู้แล้วล่ะผู้คนเก่านะ แต่ผู้ใหม่ๆเพิ่นก็สิถามหั้นแหละเพิ่นก็บ่รู้เด้อเพิ่นมาเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะ เห็ดชนิดนี้นะคะ เท่าที่ศึกษานะทุกคนมันมีอยู่สี่สี่ชนิดนะคะ คือแบบ สีออกแบบนี้แหละค่ะ สีแบบนี้เลยเนี่ย แล้วก็ สีน้ำตาลดำกว่านี้ แล้วก็ออกดำๆเลยอะ่ะ แล้วก็ขาวขาวแบบนวลเลยค่ะ อืม สี่สี่ชนิดและสี่ชื่อ ไอ้แบบเนี้ยนะ แต่ส่วนใหญ่อะทางทางนี้ก็สิเป็นสีประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็สีเนี้ย เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็มีมีมีเข้มกว่านี้แน่ อืม อันนี้เรียกสีน้ำตาลเนาะ สีน้ำตาล แล้วก็มีแบบน้ำตาลดำบ่ถึงกับดำหั้นนะแบบดำมิดเนี่ยบ่ค่อยมีค่ะ เออ จะเป็นสีพวกนี้ แต่ถ้าชื่อวิทยาศาสตร์น่ะ เขาสิมีชื่อคือกัน แต่ว่าชื่อตัวเห็ดแยกออกไปอีกเขาก็มี เออ ขี้คร้านเอาหนังสือมาเปิดให้เบิ่ง <laughs> เพราะถ้าอยากรู้อีหลีหั้นผู้ที่เก็บเห็ดอีหลีน่ะ คุณศึกษาจริงๆอ่ะ เออ ทักมาได้ค่ะ แต่แค่อยากรู้ซื่อๆเนี่ย อย่าถามเถาะ มันเสียเวลาเด้ สิบอกให้ เหมือนเหมือนจะง่ายนะ เออเพิ่นเพิ่นก็เซาเฮ็ดแล้วยังบอกไปแล้วว่าเพิ่นสิเก็บอย่างเดียวให้ความรู้บ่ให้แล้วไปหาไปหาเรียนกันเอง หาศึกษากันเองดีกว่าเด้อ อืม แนะนำให้ไป ซื้อหนังสือมาศึกษาศึกษาเยอะๆ หรือไม่ก็โรงเรียนเลยค่ะ ที่เมืองเมืองนอกบ่ต้องห่วงค่ะ ไม่มีเรื่องน่าอายนะคะ เมืองนอกเนี่ยการเก็บเห็ดเนี่ยเขามีโรงเรียนสอนบ่แม่นแบบบ้านเฮาค่ะ ไอ้ประเภทที่แบบว่าไอ้เมืองไทยที่บางคนนะมักดูถูก กันเองอ่ะโหคุณรู้ไหมว่าอยู่ต่างประเทศอ่ะ เขามีโรงเรียนสอนเก็บเห็ดค่ะเขามีคลาสนะคะ เสียเงินไม่ใช่น้อยๆนะคะ เออ แล้วคนใดที่เก็บเห็ดเป็นน่ะ ส่วนใหญ่อ่ะเขาชื่นชมค่ะ เขาไม่มานั่งดูถูกกันนะคะ เขาชื่นชมว่าเราเก่งค่ะ รู้ว่าเห็ดอันไหนกินได้กินไม่ได้ เพราะฝรั่งเขาสิบ่เก็บกิน มั่วๆคืออั่นทางเฮาเห็นคนอื่นเก็บก็เก็บตามเนี่ยบ่แม่นค่ะ เขาต้องต้องไปเรียนค่ะ เขาต้องศึกษาค่ะฝรั่งอะ เพราะของจริงมัน กับของจริงกับของที่เฮาเบิ่งเขาบางอย่างมันก็เบิ่งยากค่ะบ่ซั้นมันสิบ่มีข่าวไอ้ เอ่อคนไทยเฮาตายดอกแต่ละปีนะ เพราะ เบิ่งซื่อๆบ่ศึกษา เห็นเขาเก็บก็คือว่าแม่นหั้นนะทุกคนแต่จริงๆของจริงอะ มันมีความแตกต่าง แต่สิให้เอาภาพมาเบิ่งมันก็บ่มันก็หายากค่ะสิหาเห็ดแต่ละชนิดแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศสิเอาแบบนั้นแบบนี้มามาวางเทียบให้กันเบิ่งเลยมันก็ แต่ละสถานการณ์มันก็ทำไม่ได้อะเนาะมันบ่เห็นนะเนาะ ก็แนะนำให้ไปโรงเรียนเก็บนะคะ ศึกษาเยอะๆก่อน อย่าเก็บตามคนอื่นศึกษาเยอะๆ ถ้าสิเก็บตามก็เก็บเห็ดไอ้นั่นดีกว่าเห็ดไอ้ผึ้งหวานนะมันเก็บง่ายค่ะ มันดูออกง่าย เห็ดทุกคนนี่เขาก็ยังถ่าฝนอยู่สวยงาม <laughs> ขอพี่ไม้เก็บเห็ดเลย ได้เลือกเอาค่ะ เพราะว่าไอ้ไอ้เห็ดมันเขาเริ่มเถาแล้วเนาะ เขาโดนฝนพร้อมค่ะหนาวอีหลีเด้อทางนี้บ่ได้เว้าเล่นเด้ สามสี่องศานะแมกลางคืนนะแมอาทิตย์หน้าไม่รู้นะ เขาบอกว่ามันสิติดลบหนึ่งองศา โอ้ภาวนาให้อากาศเปลี่ยนอย่าเพิ่งติดลบเหอะ ผักผลกำลังงามอยู่เด้ทุกคน แต่ว่าแตงอะไปแล้ว แต่ว่าบางอย่างเขาก็ยังแบบ ยังอยากจะโตยังอยากจะสวยอยู่ ซุกินี่ของฝนน่ะเต็มเลยตอนนี้ อืมเบิ่งเนี่ยมาฮอดก็อยากเก็บเห็ดก็ยังว่า มาฮอดก็เล็งใส่เห็ดโลดอันนี้ก็ดี ผักก็สิตามมีตามเกิดนั่นแหละ ให้เขาอยู่ไปจั่งซั้นแหละ ผักบุ้งเพิ่นน่ะตะลุตนผักในอันกรีนเฮาส์อะนะเพิ่นก็บ่ได้บอกพ่อเนาะบ่ได้บอกพ่อให้มาหดน้ำหั้นนะทุกคน แล้วเพิ่นก็บ่ได้คิดละมั้งเพิ่นก็เห็นว่าช่วงที่พวกฝนบ่อยู่ฝนตกตลอดนั่นนะทุกคนแกก็เลยบ่ได้มาเบิ่งไอ้ผักเบิ่งหยังให้แกมาแค่หน้าบ้านเนาะมาไอ้ไอ้เช็คประตู ประตูรั้วประตูไอ้บ้าน แล้วก็มาเอาไอ้จดหมายเหรอ เพราะว่าทางเมืองนอกเวลาเราสั่งของสั่งหยังเขาสิเอาไอ้ของที่เราสั่งอะทุกคนวางอยู่หน้าบ้านเราอะนะ แต่โชคดีอะบ่มีขโมยทางนี้ แต่มันก็มี mailbox มีกล่องใส่จดหมาย แต่แต่ว่าของแบบลังใหญ่ๆจั่งซี้ของสั่งมาเขาสิมากดกริ่งหน้าบ้านเราให้เราออกไปเอา แล้วเขาก็วางไว้แล้วเขาก็ไปนั่นแหละพ่อก็มาเอาแค่นั้นแหละ แต่โอเค <laughs> ผักบุ้งเพิ่นก็มานอนเลยนอนเลยตอนนี้ แต่ว่าเพิ่นก็อากาศหนาวแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยมักอยู่อยู่ดีอะผักบุ้งผักอ่าผักอีตู่บ่ค่อยมักอากาศหนาว ผักแพรวโอเคอยู่ผักแพรวยังสวย แตงก็ยังไม่ออกลูกอยู่ได้ในกรีนเฮาส์นะแต่ว่าข้างนอกนี่เหลืองเบิดแล้วทุกคนตายเบิดแล้วเพิ่นหนาว หนาวแล้ว นี่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ไปเก็บแป๊บเดียว แต่ฝนมีคลิป คลิปทำเป็นสองคลิปนะ เพราะเพราะว่าไอ้คลิปหนึ่งอะพี่ใหม่เพิ่นถ่ายให้หั้นนะ คลิปหนึ่งเพิ่นตั้งกล้องเองหั้นนะ ตั้งกล้องแบบทางทางนอน คลิปหนึ่งสิเป็นตั้งกล้องแบบว่าตั้ง แนวตั้ง แล้วแต่เลือกเบิ่งเอาเด้อ พยายามที่จะเฮ็ดแนวตั้งเพราะว่าไอ้น้องเพิ่นเพิ่นมักเล่นเฟซ น้องสาวอยู่เยอรมันนะนักเล่นเล่นมักเล่นเฟซ เดี๋ยวนี้อะไรเขาฮิตกันเออะไรนะ <laughs> Facebook Reel บ่ เออ เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยได้ไปไสหั้นนะ เลยบ่ได้มีคลิปก็เลย บอกให้เอ่ยเฮ็ดคลิปให้แหน่แบ่งปันกัน ก็เลยเฮ็ดคลิปให้เพิ่นเอาไปลง เพราะว่า ขานั้นเขาชอบเฟซค่ะ <laughs> แต่ฝนน่ะบ่ติดเฟซค่ะ เต็มที่ฝนก็แค่เอารูปไป รูปที่เจ้าของไปเที่ยวหรือรูปถ่ายไปไปฝากลูกเอพี่มาร์ค แค่นั้นแหละบ่ค่อยได้เบิ่งหยัง เนี่ยค่ะ โอ้ยังสวยอยู่ทุกคน งามคัก โอ้ยเฮ็ดหันไปเก็บเฮ็ดอะเย็นจ้อยๆหนาวเนาะ นี่ อันนี้คือวันที่สองนะคะ วันแรกไปเก็บ วันนี้วันที่สอง บ่ได้ไปค่ะมื้อนี้ เพราะว่าไอ้ พี่ใหม่บอกแกมีงาน งานด่วนเมื่อวานแกบอกว่าแกไป ไอ้แกกลับไปที่ทำงานเลท แกก็เลยบอกขอว่ามื้อนี้บ่ไปเด้อแล้ววะ อืม แต่ว่าคือว่าแหละทุกคนอากาศมันก็เริ่มเย็นนะเริ่มแบบ รู้สึกแบบ <sighs> มาจากเมืองฮ้อนเนาะไปเที่ยวมาจากเมืองฮ้อนฮ้อนแล้วมาฮอดบ้านพุ่นหนาวหนาวว่าซั่นนี่ <laughs> จากร้อน จากอากาศ สามสิบสอง องศามาฮอดบ้านเพราะว่า สี่ องศา ห้า องศาว่าซั่นนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม จักหน่อยก็ได้ เข้าถ้ำอีกแล้วพุ่นนะ อืม แต่ว่ารูปไปเที่ยววิดีโอไปเที่ยวก็ถ่ายไว้เยอะอยู่เด้อ <laughs> แต่พอได้มีเวลา ตัดต่อเดี๋ยวสิเอาคลิปเห็ดก่อนเห็ดมันง่าย แต่คลิปไปเที่ยวมันถ่ายหลายจนแบบงง สับสน แต่เดี๋ยวก็จะตัดต่อเอาลงไว้เบิ่งคือกันล่ะ เดี๋ยวต่อไป มันก็สิมีแต่หิมะนี่แหละ จังนั้นหน่อยก็ได้เอารูปไปเอาวิดีโอเจ้าของไปเที่ยว เมืองร้อน มานั่งเบิ่งเนาะ เห็ดอันเนี้ยเขาสิแบบว่า เขาสิมีความลื่นๆนะทุกคนเขาจะมีเทคคือเห็ดปวกเฮาเห็ดปวกเฮากินแล้วลื่นๆมันบ่ทุกคนลื่นๆแบบลื่นเคยกินหอยบ่คะเหมือนหอยที่มันลื่นๆนะคะ แต่มันบ่แม่นมันบ่ได้มีกลิ่นแบบเหมือนหอยนะทุกคนไม่ได้ไม่ได้มีกลิ่นคาวเหมือนหอยนะแต่ texture ของเขาอ่ะอ่ารสสัมผัสมีความลื่นๆนะทุกคนเห็ดอันนี้นะเออสิลื่นๆเหมือนเห็ดปวกเฮาน่ะแซ่บค่ะยังว่าผู้ใดบ่มักเห็ดบ่มักกินเห็ดปวกบ่มักกินเห็ดนางรมก็คืออย่าเก็บเห็ดอันนี้ แต่ไผมักกินเห็ดปวกเห็ดโคลนน่ะภาษาไทยเห็ดโคลนเห็ดปวกเห็ดนางรมเห็ดชิเมจิอันนี้นะสามอย่างรวมกันเลยนี่เพิ่นนี่เขาจะบอกว่าคือเห็ดอย่างนี้แหละสามอย่างนี่แหละรวมกันเป็นเห็ดที่เอาง่ายๆว่าเพิ่นมักกว่าฮอดเห็ดผึ้งหวานนะผึ้งหวานน่ะก็ King Bolete King ก็คือไอ้ <laughs> ราราชาแห่งเห็ดใช่ไหม King อ่ะแต่ว่าเขาก็แซ่บในแบบของเขานั่นแหละแต่ส่วนตัวฝนน่ะมักไอ้อันเนี้ยให้ยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะสำหรับฝนนะก็เฮามากินเห็ดปวกเนาะอืมเพราะว่าเป็นคือแล้วก็เป็นเห็ดที่แบบว่าไอ้มันเฮ็ดได้ทุกเมนูนะทุกคนแล้วเขาเข้ากับทุกเมนูเจ้าสิเฮ็ดอาหารไทยอาหารลาวอาหารฝรั่งคือเห็ดอันเนี้ยมันเข้าได้ทุกเมนูอ่ะเจ้าเจ้าสิไปไอ้ป่นไปลาบไปก้อยไปยำอืมไปแกงไปผัดไปเฮ็ดต้มยำคือเข้าหมดทำได้หมดมันเข้าได้ทุกเมนูแต่เห็ดเผิ่งเฮาผัดบางเมนูมันก็แบบเอเลี่ยมันบ่ <laughs> มันก็บ่ได้อะเนาะแต่อันเนี้ยมันแบบเข้าได้ทุกเมนูอะมันกรอบกรุบอะบอกบ่ถูกเผลอๆแซ่บกว่าเห็ดปวกเฮาเนาะถ้าแบบอ่าสมมติว่าทางใดบ่มีเห็ดเผิ่งอันนี้แม่นเอ้ยบ่แม่นเห็ดไก่ทอดถ้าบ่มีก็เห็ดอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเห็ดหยังน้อเห็ดขอนสนน่ะทุกคนก็ texture คล้ายๆกันเออถ้าใครได้กินเห็ดขอนสนน่ะถ้าบ่เคยกินเห็ดไก่ทอดน่ะแต่ถ้ามีเห็ดไก่ขอนสนก็คล้ายๆ texture คล้ายๆกันแต่ว่าเอ่อเห็ดอันนี้สิแซ่บกว่า แต่ texture มันก็บ่ต่างกันปานใดค่ะ เบิ่งนี้อันนี้ก็ไปแวะเก็บประมาณสิบสี่สิบห้านาทีนี่แหละทุกคน อืม ได้หลายเติบได้หลายเติบ เดี๋ยวสิฟ้าวเฮ็ด <laughs> เมื่อวานเนี่ยบ่ได้เฮ็ด คึกคึกไปทำงานกลับมาแล้วแบบเตรียมของไปเก็บหั้นนะแบบว่าด้วยความที่เพิ่นเห็นว่าอากาศมันเย็นน่ะทุกคนโอ้ยเฮ็ดฝนคือสิฝนก็ตกเนาะก็เช็คอากาศตลอดได้ไปอยู่ไอ้นั่นก็ดีแอตแลนตานะเช็คอากาศเมืองนี่ตลอดหั้นนะแบบโอ้ย ฝนคือดีแท้เนาะสะดอกเฮ็ดสิบ่เน่าบ่เนาะคิดนำเฮ็ดอยู่เด้ โอเค เธอก็มา เธอก็ยังอยู่ให้ดู เห็นบอกว่าแล้วเห็ดไก่ทอดนะคะสิแข็งแรงกว่าในเห็ดบรรดาทุกชนิดค่ะ เนี่ย หลาย ชดเชยไอ้เห็ดที่แบบเสียไป ตลกมากเลยอ่ะแต่คนทักว่าปิดประตูดีบ่ไอ้ประตูเย็นตู้แช่นะ <laughs> คิดได้บัดนี้เจ้าของคิดได้บัดนี้ ปิดดีหรือเปล่าเนาะบัดนี้ <laughs> ต้องระวังนะคุณนะ การเปิดปิดประตูเนี่ย แล้วยิ่งเอาตู้เย็นไปไว้ข้างล่างแล้วเนาะ ตู้แช่ไปไว้โรงรถแล้วเนาะบัดนี้ ตั้งอยู่บ้านมันก็ยังไงเฮาก็ยังได้สังเกตได้เนาะ ไว้ข้างล่างมันบ่ได้ค่อยลงได้บัดนี้ยิ่งหน้าหนาวโดนๆได้บัดนี้ นี่ค่ะ ลูกไม่กินดอกได้ไหมอันเนี้ยเป็นแบบนี้นะอันนี้โอเค สวยสวยเนี่ย ดอกใหญ่ก็สิคือมันบานเนี่ยก็สิคือเห็ดนางรม แซ่บคือกัน ดอกใหญ่ดอกน้อยก็แซ่บคือกัน เห็ดบางอย่างค่ะเนาะ คันปล่อยให้ใหญ่มันบ่แซ่บเด้ล่ะทุกคน แต่เห็ดอันนี้บ่มีปัญหาค่ะ ดอกน้อยก็แฮ่งแซ่บ ดอกใหญ่ก็แซ่บคือกัน เห็ดอันนี้ อือหือ เนี่ยเห็นไหม ดอกใหญ่ก็จะเหมือนเห็ดนางรม โอเคเนาะทุกคน เฮ็ดให้เบิ่งเป็นพิธีแค่นี้แหละ มันจะพาไปเฮ็ด เพิ่นจะพาไปลวกค่ะ ก่อนที่พี่ไม้จะเลิกงานกลับมานะคะ โอ้ดู แต่ว่าก็สิเปิดเอ เพราะตอนนี้อากาศมันเย็นน่ะทุกคน ก็สิลวกข้างหน้าไอ้เนี่ยแหละ เปิดไอ้ ประตูหลังบ้านนี่แหละ ตั้งโต๊ะ ตั้งไอ้หม้อกระทะนั่นแหละ ถ้าอากาศหนาวเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ แต่ว่าเกรงใจเพิ่นแค่นั้นแหละทุกคน เพราะว่า คนเขาบ่กินเนาะ กิน กินเฮือนเมืองนอก บ้านบาง บ้านต่างประเทศเป็น เป็นเฮือนปิดเด้ทุกคน บ่แม่นเฮือนเปิดหั้นนะ เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ยมันก็สิมีกลิ่น อยู่ในเฮือนในซานเฮานั่นนะ ความหมายนะทุกคน ก็เกรงใจเขาเนาะ ครัวแล้วก็ไอ้ living room อะ นั่งไอ้ ไอ้นั่งเบิ่งหนัง มันก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะ กลิ่นมันก็ คลุ้งอ่ะ แล้วคิดเบิ่งเอาคนเขาบ่มักเดะซะ เขาก็เหม็นแหละ คือ คือจั่งเราเฮ็ดกินไอ้หยังก็ทอดปลาหมึก แม่นอยู่ค่ะ เราทนได้เนาะ แต่ถ้าไปเฮ็ดของฝรั่งเขาผัดเหม็นเขาก็ทนบ่ได้เดะซะ อืม ใจเขาใจเราค่ะ แต่ทำจำเป็นอีหลี เพิ่นก็ให้เพิ่นเฮ็ด พี่ใหม่บ่แม่นว่าเพิ่น เพิ่นบ่แม่นว่าเพิ่นห้ามขนาดนั้นดอกทุกคน ต้มปลาแดกปลาดอกปลาแดกแกงเห็ดแกงหยังใส่ปลาแดกก็บ่ได้ห้ามปานนั้นดอก เพิ่นก็ให้อันนี้อยู่ แต่แค่เราเกรงใจ ถ้าสิเฮ็ดกินเนี่ยเพิ่นเลิกงานมาเพิ่นต้องรีบเฮ็ดก่อนจั่งซี้นะ ก่อนที่แกจะเลิกงานแบบว่าไอ้ แกเลิกตอนแลงเนาะ กลิ่นมันก็จะหายไป เราก็สิเปิดหน้าต่างแหน่ อ่า ฉีดน้ำยาหน่อย มันก็ช่วยได้ค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ จริงๆแกใจดีค่ะ แต่แค่ใจเขาใจเรา เอาใจเขามาใส่ใจเราเฉยๆค่ะ บ่แม่นเอาแต่ใจเจ้าของค่ะ โอเคนะคะทุกคนว่าสิลาแล้วก็ดี ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย